สวัสดีครับ คลิปนี้ฮะกล้วยจะพามาดู HYUNDAI H1 Grand Starex ครับ สภาพดีมาก ๆ เลย ถูกกว่าป้ายแดงเกือบล้านครึ่งครับ ไปดูพร้อมกันเลย ครับผม มาดูพร้อมๆกันเลยฮะ คันนี้เป็น HYUNDAI H1 ฮะ 2.5 VIP Grand Starex นะฮะ คันนี้เป็นปี 17.18 นะครับคุณพี่ สภาพดีมาก ๆ เลยฮะ สภาพดีมาก ๆ เลยฮะ ดูฮะ คันนี้ป้ายแดงเปิดตัวที่2ล้าน3ถ้าเป็นตัวท็อปนี่2ล้าน4นะฮะ2ล้าน3กว่า ถ้าเป็นตัวท็อปสุดนี่2ล้าน4เบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่1ล้านฮะ1ล้าน8 8หมื่นหรือเปล่า ต้องขอโทษด้วยนะฮะราคาจำไม่ได้ลืมขอโทษด้วยครับ ล้านเดียวอ่ะล้านล้านต้นๆนะฮะ ดูฮะ คันนี้ป้ายแดง2ล้าน4นะ บอกไว้เลย ป้ายแดง2ล้าน4นะ รุ่นนี้ Grand Starex ฮะ VIP Grand Starex 2.5 ป้ายแดงขาย2ล้าน4เบสคาร์โต้ขายล้านเดียว ล้านต้นฮะล้านหนึ่งไม่ถึงล้านหนึ่งฮะ ดูฮะ สวยมาก ๆ เลยดู มาพร้อมสภาพล้อแม็กแต่งด้วย เอ้ยไม่ใช่แม็กแต่งขอโทษแม็กเดิมแม็กฮุนไดขอโทษครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันครับ ตอนนี้รถดูรถสวยไปแล้ว มาดูภายในกันเลยฮะ ดูฮะ เป็นเบาะโทนสีน้ำตาลอ่อนนะครับผมพี่ดูเลยฮะ สภาพเป็นไงฮะ สภาพสวยมากๆเลย นี่บอกตามตรงนะ ยังไม่ได้สปานะ ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการเบสคาร์ออโต้นะฮะ ดูฮะ สวยๆเลย รถเพิ่งเข้ามาครับ นี่ยังไม่ได้สปากล้วยบอกเลย ถ้าสปานะสุดยอดกว่านี้เยอะ ดูฮะ ออปชั่นพร้อมๆดูฮะ นี่มีเครื่องเล่นด้วยเป็นไงฮะ สวยๆเลยดูฮะ สวยๆเลยเป็นไงฮะ สวยมากๆเลย สวยจริงครับ โดยรวมแล้วสวยมากๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่1,050,000ครับ ป้ายแดงตัวนี้น่าจะ2ล้าน3มันจะมี2ล้าน3 6กับ2ล้าน4นะฮะ ตัวนี้มี2ราคาฮะ ดูเลย1,050,000ดูเป็นไง สวยมากๆเลย เป็นไงฮะ สวยมากๆเลยดูฮะ เป็นไงฮะ ดูสวยจริงฮะ โอเคเลย สวยมากๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้ขายราคานี้ฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยพาดูเลขไมล์แล้วก็ดูเครื่องยนต์มาพร้อมกันเลยฮะ ครับผม มาดูเลยฮะ คันนี้แค่วิ่งแค่แสนโลฮะ แสนนิดๆเองดู แสนนิดๆเองครับเป็นไงฮะ โอ้โห ใช้งานไม่เยอะเลย บอกเลย ใช้งานไม่เยอะเลย แสนโล ลดไปล้านหนึ่งอะถูกลงไปล้านหนึ่งโอเคไหมพี่ โอเคไหมดูเครื่องยนต์ฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆพี่ดูเลย อยู่ในสภาพเดิมๆนะฮะเห็นไหมฮะ อยู่ในสภาพเดิมเลยเป็นไง เป็นไงฮะ ดูเลย เป็นไงฮะ 2.8 เท่านี้ ไอ้ 2.5 โทษครับ ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์ โชว์ทุกคัน โชว์ทุกคลิปดู นี่ฮะ เครื่องยนต์ร้อนๆ หรือเครื่องยนต์หลวมๆเขาไม่ให้ทำนะ แต่เบสคาร์ออโต้กล้วยทำทุกคันนะ กล้วยบอกให้ มั่นใจครับ มั่นใจในคุณภาพ เป็นไง ราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ ถูกกว่าป้ายแดงล้านนิดๆ รับได้ไหมพี่ ครับผม ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ ตอนนี้เป็นไงก็อยู่ใน HYUNDAI H1 Grand Starex ขอโทษนะฮะ เป็นไงพี่ รถมือสองสภาพน้องๆ ป้ายแดงเลย คันนี้กล้วยบอกเลยเครื่องยนต์ดีเซลใช้งานอีกหลายปี ถูกกว่าป้ายแดงล้านเกือบล้านสี่ฮะพี่ กล้วยบอกเลยนะฮะไปกลับทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ คันนี้ป้ายแดงขาย2ล้าน4ถ้าเป็นตัวท็อปเลย คันนี้น่าจะตัวท็อป2ล้าน4เบสคาร์ออโต้ขายเพียง1ล้าน5หมื่นบาท รถปี 17.18 พี่ แค่2-3ปี3-4ปี ถูกกันล้านกว่าฮะ ทุกอย่างไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะกล้วยบอกเลยเบสคาร์ออโต้ครับ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมด ถ้าคุณพี่ตกลง say yes บอกเลย ธนาคารไปตรวจสอบถึงบ้านนะ ออกกับเราออกง่ายครับพี่ แค่ทำเรื่องจองเข้ามาบริษัทจัดการทำทุกอย่างให้เสร็จสรรพครับพี่ รอวันรับรถเลย เครดิตดีวันเดียวก็รับรถได้ครับพี่ เข้ามาปรึกษากล้วยได้นะฮะทุกเคสเลยไม่จำเป็นเลยฮะ ไม่จำเป็นต้องซื้อขายกันไม่จำเป็นนะ คุยปรึกษาออกได้ไหม ติดขัดอาชีพอะไรหรือเปล่า น้องกล้วยยินดีครับ อยากดูแลอยากให้บริการกันครับ ขอบคุณสำหรับทุกคลิปที่ติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ